ตรงเนี้ยตรงนี้ต้องระวังเลยนะตรงนี้นะ เบรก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  เบรกได้ไหม เบาหน่อยเบาหน่อย ตรงนี้มันลงมันลงดอยตรงเนี้ย ลงเขา ต้องลงช้าๆอันตราย สวัสดีครับสวัสดีตอนเย็นนะ เอาอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งอะไรรอนก่อนสิโอ้รอนก่อน คือตอนนี้ครับผม พา คนตัวเล็กนะครับมา มาปั่นรถถีบแอลตอนเย็นนะครับออกกำลังกายเนาะช่วงเย็นๆนะครับโอ้โหนี่เมื่อคืนกล้องมันถ้าจะมันถ้าจะหนาวนะกล้องมันมันขาวหมดเลยนะ
กล้องหนาว
เนี่ยมันหนาวนะ นะครับผมพาคนตัวเล็กนะครับมาปั่นรถถีบเล่นตอนเย็นเขาออกกำลังกายตอนเย็นนะ ชมบรรยากาศนู้นนะครับ โอ้บรรยากาศสุดยอดมากเลยนะ บรรยากาศดีมากเลยแถวนี้ครับดู
แล้ว แล้วตั้งลุมเดี๋ยวจะป้าไปพอมีอะไรอย่าง
อ่าคือวันนี้ครับเอารถไถมาปั่นนาวันนี้นะ นี่ครับนาอยู่ข้างล่างนะครับนาอยู่ข้างล่างนะรถไถมาปั่นนา แล้วก็จะพาลงไป ไปดูรถไถไปดูร่องรอยนะครับจริงๆมันปั่นเสร็จแล้วแหละ ตอนที่ รถไถมาปั่นนานะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มาถ่ายให้ดูนะครับ
บ่ได้มาถ่ายฮ้อน
วันนี้ปั่นเสร็จแล้วเพิ่งกำลังจะมาดูกัน เพราะว่ากลางวันมันร้อนมากนะครับแดดร้อนมากเลยล่ะนะ ไป ไปครับรถถีบ
เนี่ยมีฮอยรถไถตัว
ไป
เร่งเครื่องมัน
ตรงนี้ขึ้นเขานะจะขึ้นไม่ไหวมั้งนะจะต้องเดินเอานะ โอ้โหไปนู่นแล้ว โอ้ไม่ไหวต้องจูงเอา ไม่ได้ โอ้นกเยอะมากเลย เดี๋ยวพาไปดูนกนะครับนกที่อยู่ในนานะมันมากินพวกแมลงที่ เขาไถนาเสร็จแล้วมัน
ถอดหมวกก่อนเดี๋ยวหมวกหล่น
แมลงมันมา แมลงมันโดนไถขึ้นมากับดินนะครับก็เลย พวกนกก็เลยมากินแมลงกัน
อันนี้ อันนี้เขามาทำใหม่
ไหน เนี่ย
ตอนที่เขามา แม้วันนั้น ตัง ตังตังบนยังบอกค่อยดีเจ้ะ
อ่าฮะ วันนี้ไม่ต้องทิ้งจักรยานนะวันนี้นะจูงดีๆนะห้ามทิ้งนะวันนี้นะ <laughs> คราวที่แล้วมาทิ้งจักรยานเฉยเลย <laughs> จุกดีๆเนาะ จอดตัวนี้ เราจอดตัวนี้แล้วลงไป แอวตังลุ่มเนาะ มาเลย เดี๋ยวจะพาลงไปดูนาที่เพิ่งไถไปเมื่อกี้ครับกำลังไถนาเสร็จ
ปั้น
เออปั่นนานะปั่นนาเขาเรียกปั่นนานกเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวพาไปดูนกเดี๋ยวพาไปดูนกเนาะ
ปั้นมันจะไถ ไถวันที่สี่ก่อน
เราจะต้องข้ามน้ำด้วยนะครับตรงนี้น้ำ
ตรงนี้น้ำตื้น น้ำตื้นกว่าเดิม
ช่วงนี้น้ำไม่เยอะเท่าไหร่ใช่ไหม
ช่วงนี้เขาใจน้ำหนัก
ไฮไลท์ของไฮไลท์ของเราก็คือต้องข้ามน้ำเนี่ยนะแต่ว่า เราเอาขากางเกงขึ้นก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเปียกหมด
แล้วใส่
กางเกงขายาวด้วย
ใส่เตียวยาไว้ยัง
ไป อ่าเดินระวังหน่อยนะ น้ำเย็นไหม
เย็น อย่าหมกอะ
โอ้โห โอ้โหน้ำเย็นมากเลยว้าว น้ำเย็นมากเลย เย็นเจี๊ยบเลยน้ำ
ว่า หินที่เฮาหย่ำนี่มันจากบ้านเก่าเฮาไปใจ
ฮะ
อันนี้จากบ้านเก่าเฮาไปใจหินที่เฮาหย่ำเนี่ย
แม่นแล้ว โอ้น้ำเย็นมากเลย ไป ครับนี่ก็คือนาที่เพิ่งปั่นเสร็จไปเมื่อกี้นี่ครับ เมื่อไม่นานมานี้เองครับนะใหม่ๆเพิ่งปั่นนาไปไม่มันไม่ไม่นานนี่เองนะ
มีนกด้วย ว่าพอนกอะ
นกเยอะมากเลย นะครับนกมันมากินพวกพวกแมลงที่อยู่ในดินนะ เขาปั่นขึ้นมาแล้วก็ พวกแมลงที่มันอยู่ในดินนะครับมันขึ้นมาด้วยนะ
เนี่ยร่องรอยรถไถเนี่ย
อ่า
พอแก เนี่ยร่องรอยรถไถนี่ก็ฮิปเบิร์ด
คุณนกเยอะมากเลยนกเอี้ยงทั้งนั้นเนาะ
มีแค่นกเอี้ยง
เออนกเอี้ยงทั้งนั้นเลยนะ นกอะไรอีกนกเอี้ยงก็ใช่แล้วนกอะไรอะไรไม่รู้เนี่ย
ไอ้นกดำๆอ่ะ
เนี่ยไม่ใช่นกเอี้ยงนี่หว่า นกอะไรเนี่ย นกอีแซวอ่ะ นกอะไรมาด้วย
เคยเข้านาก็ป้าวุฒอ่ะ
ฮะ
เคย เคย ลงมานาแบบ ป้าวุฒเคยมานาแบบลงที่เป๊ะอย่างอี้เหรอ
นะลองคิดเปิดอ่ะ
มันเคยลงอ่ะ นี่รอน้ำ
นี่ครับน้ำมันก็มาตาม คลองเล็กๆเนี่ยครับคลองส่งน้ำ
อันนี้ก็ อันนี้เป็นเครื่องสูบน้ำ ที่เอาต่อมาต่อกัน
อ่าฮะ
บุญมาได้แล้ว มาพอ มาพอนาที่ปั่นแล้วเหมือนกัน นาฟังนี่ก็ปั่นแล้วละ นี่
ตรงนี้ไม่มีนกเนาะแสดงว่ามันกินไปก่อนแล้ว มันกินตรงนี้หมดแล้วนะไปกินตรงนู้นไปกินที่ใหม่นะ
พ่อ
นะ
ได้ยินเสียงรถไถ
อ่า
ไปไปไถเดือด
พาชมบรรยากาศ ทุ่งนานะครับนู่นนะหนุ่มเสื้อแดงไปนู่นนะครับหนุ่มเสื้อแดง ไปนู่นละ ลงไปอยู่ข้างล่างแล้วครับนะเสื้อแดง
เออแล้ว
หัวเราะชอบใจครับนะครับ นะครับ เล่นคีเปิดแล้วชอบใจ สนุกเขาละ ไปขึ้นมาขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาขึ้นมา มาเพ่มาเพ่ ชอบเล่นคีเปิดกันเนี่ย คีเปิดนี่ชอบจังเลยอะ
ก็ลูกชาวนามันก็ต้องลงบ่งกะ
ไอ้ยะ ม่วนกันเล่นคีเปิดม่วนกัน
ม่วนกะ จะได้จะมาม่วง
<laughs> ไปไปทางนู้นดีกว่าไปตูมนู้นกันดีกว่าฮะ ไปตูมนู้นอะ โอ้โหนกมากินแมลงเยอะมากเลย
แดดมาตรงนี้เอาหมวกมาตรงนี้
นกเยอะจริงๆโอ้โห
มันบินไปแล้ว
มันเห็นเรามามั้งเนี่ยมันกลัวเราเนาะ
มันบินไปแล้วป้อบอกอะ
แสดงมันกลัวคนเนี่ยเนาะนกเนี่ยเนาะ สีขาวก็มีเนอะ
ป้อมันปิ้งลงมามันปิ้งลงมา
สีขาวก็มีนะ
สีดำ
จะกลัวคนนะเห็นคน
ป้อ ยังได้คิด
มันน่าจะกลัวเราเอาไปกินมั้งเนาะ
ป้อพอนกขาวคุณกันมันไปหมดแล้ว
ไหน
น่ะ
มันคงกลัวเราเอาไปกินอ่ะ กลัวมันไปทอดกรอบมั้ง
มันถอดกรอบนี่เนอะ
<laughs> น่าจะอร่อยนะ ฮะ จริงๆนกนี่ก็น่าจะอร่อยนะคิดว่านะเนาะ
ไปไปก่อนเลย ไปก่อนเลยเดี๋ยวทำธุระแป๊บหนึ่ง
ถ้าจะลำอย่างก้านนกเนี่ยนะ
ไปก่อนเลย
เอาลองเอาไปกินสักตัวบ่นกเนี่ย ฮะ
แล้วนกกระทาเขายังกินเป็นตัว
เอาไปกินสักตัวสองตัวไหม
ไปเดินก่อนเลยเดี๋ยวทำธุระก่อน
จะลำเลย
เดินไปถึงห้างก็เลย
เอามาละ
ป้าวุฒิไปอย่าง อันนั้นต้นอะไรอย่างอ่ะ
มะเขือเทศ
มะเขือ
มะเขือเทศต้นมะเขือเทศ เอาขึ้นมา ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ก่อน
มาได้เกือบหมื่น
มาแม่แม่เพะไปนู่นขึ้นนู่นไป
โยนเกือบขึ้นก่อน
มั่นใจว่าขึ้นได้นะเอาตกน้ำแล้วเกือบตกน้ำ โอ้ my god เอาพระเจ้าจอร์จโอ้ไม่เห็นตอนโดดขึ้นโอ้ ไม่ได้ถ่ายตอนโดดขึ้นแฮะ
อืมล้าง ล้างเกือบก่อน เกือบ
ว่าจะมาถ่ายนกใกล้ๆนะมาใกล้บินหนีหมดเลย
ที่เขาอยู่ไกลๆนี่ ที่เขาอยู่ไกลๆนี่ปิกมาที่เดิม
มันกลัวคนนะกะ กลัวเราไปกินนะกะ
หรือนกกระทามันยังมาเห็นกัว อืมเขายังเห็น
มันก็กลัว มันก็กลัวเหมือนกันแหละ
เขายังกินมันตัวได้
เอาไปนู่นดีกว่าไป
ไปไหน
ไปตูบอ่ะไปนั่งตูบอ่ะ
มีเคียวตัว มีเคียวอันพอโรตัว
นั่งพักที่ตูบ
เนี่ยก็เคียวอ่ะ
นั่งพักตูบนี่เนาะ
มีเคียว เคียวเก่าขนาดเนี่ย
อ่าฮะ
สนิมขึ้น
นั่งพักที่ตูบสักหน่อยหนึ่ง วันนี้แดดแรงมากเลยวะเนี่ยแดดร้อนมาก
ป้า ป้า
ฮะ
มาต้อง เดี๋ยวสักกรรมจะไป หดน้ำ ฮือยายจะไปหดน้ำสวนฮือยายน่ะตาหันน่ะที่มีกล่องฟางอ่ะน่ะยายปลูกผักกาด
ฮะประกาศกัน
จะไปหดน้ำให้ยาย
ให้คนรอนะ ตอนนี้เรามานั่งพักอยู่ที่ตูบนะครับถอดหมวกหน่อยโอ้ร้อนร้อนมากเลย โอ้โหร้อนจริง
ยังได้ได้ยินเสียงรถไถจะมาเห็นนะ
ไม่ได้เอาน้ำมาด้วยเนาะ น้ำอยู่ที่นู่นอ่ะที่จักรยานรถถีบ
บอกป้าวุฒิเอามาป้าวุฒิมาเอามา ยังได้ได้ยินก็เสียงรถไถแต่ไม่ได้จะมาเห็นมันนะ
ไปทางไหน
จะไปหดน้ำสวน
ไปไปทางไหนทางนี้อ่ะ
ป้าวุฒิ
ไปทางไหนทางนี้ดีกว่าไป ไปเนี่ยลงเนี่ย
ตัง ลุงเนี่ย
เขาทำสวนกัน
เอายืนอยู่ตรงบนเนี่ย
ฮะ
ระวังระวังอันนี้ตัว
ไหน
อันเนี้ยไม้เนี่ย ถึงนี่แล้วก็ลงมานี่ ลูกชาวนาก็ต้องหดสวน ลงนา ลงนาโดนที่เปื้อป่อง ที่บ้านอาบน้ำเสร็จ เนี่ยอย่างก็ได้ละจบเอา ผักกาดมันบอกขึ้นเพื่องดน้ำต่อ
หมดแล้ว นี่ประกาศ นี่ยายปลูกประกาศไปเนาะ
เนี่ย พอออกแล้วต้นยังเหนียวอยู่
ยายปลูกประกาศไปเนี่ย
เอาเกือบหนีก่อน
พอ
หดน้ำ
พอแล้วก็
เออต้องหดถึงสุดปุ่นน่ะ
โอ้
ตามน้ำเห็นแล้ว
อันนี้คือบักฮุงนะครับนี่คือบักฮุงหรือมะละกอนั่นเองนะครับเนี่ย บักฮุงบักฮุง <laughs> บักฮุงหรือมะละกอ บักกล้วยเต้
หมกก๋วยเตี๋ยว
ภาคภาคภาคเหนือเขาเรียกบักกล้วยเต้นะครับภาคเหนือนะ ภาษาเหนือเรียกบักกล้วยเต้ โอ้โห
ปุ่น
ฝุ่นคุ้งเลยรถดำมา ฝุ่นคุ้งเลยทีเดียว ไปกลับบ้านดีกว่าเนาะ กลับบ้านเราดีกว่า เอาขยะไปด้วยเอาไปทิ้งที่บ้านเรา
พอควันกับฟุ้งขนาด
ทุกฝุ่น อ่าไป รถมาเด้อ มารถมา
ต่อดังเนี่ย อยู่ในศาลานี่มันนั่งมาได้แล้วอ่ะ